โปรกอล์ฟเจ้าถิ่นเกาหลีใต้ขึ้นเป็นผู้นำหลังจบรอบที่ 2 ในรายการโคเรียโอเพ่นตามมาด้วยภูมิศักดิ์แสนศิลป์จากไทยครับ กอล์ฟเอเชียนทัวร์ในรายการโคเรียโอเพ่นที่ลาวีเอสเบเล่เมืองชุนชอนประเทศเกาหลีใต้ รายการนี้ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ 33 ล้านบาทนะครับ การแข่งขันในวันที่ 2 ครับ ซองกยูยูนะครับ โปรเจ้าถิ่นเกาหลีใต้ทำเพิ่มอีก 4 อันเดอร์พาร์คะแนนรวม 2 วัน 7 อันเดอร์พาร์ขึ้นเป็นผู้นำเดี่ยวครับ โดยมีโปรกอล์ฟไทยครับภูมิศักดิ์แสนศิลป์
Around 72.
วันที่ 2 ทำได้ 3 อันเดอร์พาร์คะแนนรวม
Sunset.
5 อันเดอร์พาร์อยู่อันดับที่ 2 ครับ
Winner making all the right moves on Friday.
ตามหลังผู้นำ เพียงแค่ 2 สโตรกเท่านั้นนะ ครับ
Tough start to his back nine, but that birdie on.
อันดับที่ 3 เป็นสดมแก้วกาญจ นาจากไทยเช่นกันครับ วันที่ 2 ทำได้ 2 อันเดอร์พาร์สกอร์รวม 4 อันเดอร์พาร์ตามหลังผู้นำ 3 สโตรก อันดับที่ 4 ร่วมนะครับมีเจตมอร์แดนจากออสเตรเลีย และก็คิมกีวานจากเกาหลีใต้ครับมีคนละ 3 อันเดอร์พาร์ผลงานนักกอล์ฟไทยรายอื่นๆที่น่าสนใจนะครับมีพัชระคงวัดใหม่ครับ 2 อันเดอร์พาร์อันดับที่ 6 ร่วม เด่นวิทย์เดวิดบริบูรณ์ทรัพย์ และก็รัฐนนท์วรรณศรีจันทร์มีคนละ 1 อันเดอร์พาร์อันดับที่ 10 ร่วม กันเจริญกุลครับ 1 โอเวอร์พาร์อันดับที่ 24 ร่วม และก็ประวิทย์ตั้งกมลประเสริฐครับเกินอยู่ 3 โอเวอร์พาร์นะครับอยู่ที่ 46 ร่วม ซึ่งรายการนี้ผ่านการตัดตัวที่เกณฑ์คะแนน 4 โอเวอร์พาร์ครับ
And I'm calling this one shot of the day.